เราจะมาเปิดมันดาล่ากาลจักกาผืนนี้กันนะคะ ว่าผืนนี้นะคะจะเป็นอย่างไร นี่เลย ผืนนี้นี่คือต้องบอกว่ามีขนาดใหญ่ หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูให้ชมกัน ด้วยความที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็โต๊ะนี้เรียกว่าเก็บไม่หมดเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเปิดนะคะ ให้ดูไปพร้อมกัน นี่เป็นภาพกาลจักรามันดาล่านะคะ อ่า โอ้โห ผืนใหญ่มาก นี่ โอ้ย สวยงาม มีอักขระทิเบตด้วย ผืนใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทั้งชิ้นทั้งผืน ถ้าเทียบกับผืนที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ นี่เลย เป็นผืนที่มีขนาดใหญ่มาก ทางร้านทังก้าบอกว่าร้านเย็บกรอบบอกว่าไม่สามารถที่จะนำมาใส่กรอบผ้าได้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าขนาดใหญ่เกินไปนะคะ ถ้าใส่กรอบก็ต้องแบบ โอ้โห ใหญ่บิ๊กไซส์เลย การนำเรียกว่ากลับมาด้วยเนี่ยก็จะลำบากเลยนะคะ เทียบกับไซส์ด้านบนนี้นะคะ เห็นไหมคะ กับอันนี้ โอ้โห จะต่างกันมาก ข้างบนที่เห็นในรูปนี้นะคะ ที่เป็นทังก้ามากาลจักรานี้จะอยู่ที่ หกสิบคูณหกสิบ แต่อันนี้คือ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย เซนติเมตร ใหญ่มาก เห็นไหมคะ นี่ให้ดู ใหญ่และมีมิติด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้เห็นภาพที่เต็มๆแล้วกันนะคะ ในคลิป นี่ใหญ่มาก เหมาะสำหรับที่เราจะนำไปใส่กรอบ กรอบหลุยนะคะ หรือว่ากรอบไม้ กรอบที่เราใส่ที่บ้านเราได้เลยนะคะ ตามใจชอบได้เลยนะคะ แล้วก็วางไว้ในสถานที่ที่แบบว่าพื้นที่โล่งๆนะคะ ขนาดใหญ่ๆนี่ก็เรียกว่าเป็นแบบไฮไลท์เลยสวยเลยนะคะ ภาพเดียวนี่คือแบบจบเลย นี่เห็นไหมคะ ใหญ่มาก ผืนใหญ่มาก ใหญ่ขนาดไหนก็ต้องเทียบกับตรงนี้ เห็นไหมคะ โอ้โห นี่เลยค่ะที่จะเอามาให้ยนโฉมกันนะคะ สำหรับกาลจักกานะคะ ผ้าผืนนี้นะคะ นี่สวยงามเลยนะคะ โอเค โชว์ได้เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าขนาดโต๊ะไม่พอ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวไว้จะนำมาโชว์เป็นแบบภาพเต็มๆ